เบิ่งแต่สุดรถพี่น้องมื้อนี้แดงจึ่งครึ่งครับ แดงกะใส่กับวันอาทิตย์เนาะ มื้อนี้ก็วันอาทิตย์ที่สามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ อยู่หัวอยู่สวนครับพี่น้อง เอ่ออยู่หัวอยู่สวน อุณหภูมิก็อยู่ยี่สิบเอ็ดองศาครับอากาศดีดีเย็นสบายสบาย วันที่สามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมื้อนี้นี่เป็นมื้อสำคัญเด้พี่น้อง มื้อสำคัญของพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่น เลือกตั้งนายกอบจ. เออ เมื่อวานหนึ่งเมื่อก่อนโอ้ยหาเสียงกัน ที่มาลึกคึกโคมกันอยู่ เดี๋ยวสิมีเพลงให้พี่น้องฟังตอนสุดท้าย <laughs> มักไผชอบไผ ก็เลือกผู้นั้นล่ะมื้อนี้ก็ได้เนาะ เว้าสู่กันฟัง อากาศยามเช้านี่ครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดมาอยู่หัวอยู่สวน อยู่ไฮ่อยู่นาอยู่ทงอยู่ทาว่าซั่นเถาะ ปรับปรุงดีๆแน่นี่ ห้วยมันเป็นตาอยู่ตัวอากาศมันเย็นสบายเนาะ สวนนี่เนาะพี่น้องเนาะ ตั้งแต่กี้แต่ก่อนหม่องพ่อใหญ่ณรงค์อยู่นี่รกอื้อคือครับปานป่าดงดิบ เพราะช่วงเป็นโควิดนั่นล่ะมันบ่มีแนวไปจุดเปลี่ยนชีวิต เซาเลิกค้าเลิกขายเอ่อบ่ไปขายของทางใดเพราะมันไปบ่ได้ สมัยก่อนเป็นพ่อค้าครับ เดี๋ยวนี้ก็เลยหันมาหาหัวหาสวนซะแล้วเนาะ ที่เขาว่าเนี่ย คนขยันไปอยู่ไสก็ลำบาก คนขี้คร้านอยู่ไสก็สบาย แต่ว่ามันบ่แม่นแนวลำบากดอก ความขยันมันเป็นความสุขของเจ้าของ ก็เบิ่งหัวเบิ่งสวนเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ ต่อน้ำต่อในเจาะน้ำบาดาล ไว้ทะหดพืชหดผักยามช่วงมันแล้งเนาะ เฮ็ดอีเหล่นเฮ็ดไปเฮ็ดมา โอ้ส่งเข้าท่าเว้ยช่วงหนึ่งเนาะ อาหารการกินก็บ่อึดบ่อยาก ช่วงหนึ่งว่าปลูกหญ้าพ่อใหญ่ณรงค์ปลูกหญ้ากาบ้า ว่าสิเฮ็ดขายให้ซุมเลี้ยงงัว มันบัดบ่มีคนซื้อซะแล้วบัดนี้เพราะว่าหญ้ามันบ่อึดเนาะเอาบักพร้าวมาขายสวน บัดนี้มาเปลี่ยนปลูกเป็นหญ้าหวานอิสราเอลซั่นเด้ กะฮกอื้อคือคือเก่าเมื่อวานตัดเปลี่ยนออกแล้วโล่งเตียนเลยสนามหม่องป่าหญ้า เลยเป็นหม่องเล่นเอ่อหม่องแล่นเล่นหม่องย่างเล่น กว้างเท่าสนามฟุตบอลนี่หม่องพ่อใหญ่ณรงค์อยู่นี่ เออ เฮ็ดอีหลินคือสิมีเฮ็ดอีหลีบัดทุกซ้ำเนี่ยคือโบราณโบราณเขาว่าน่ะฉะนั้นเฮ็ดเกษตรนี่เฮ็ดให้พอ พ่ออยู่พ่อกินครับพี่น้อง มันลดค่าใช้จ่ายเฮาได้หลายเติบอยู่เด้ เอ่อ พวกผลหมากรากไม้บักมี่บักม่วงแม่นบ่ล่ะ บ่มีสาเฮาก็ขุดสาเฮ็ดสาพลาสติกเลี้ยงปูงเลี้ยงปลาเลี้ยงกบ พื้นที่ส่วนหนึ่งเฮาก็ไว้ถ้าเลี้ยงไก่ ไก่พื้นบ้านเนี่ยมันเลี้ยงง่ายเนาะเออ เดี๋ยวก็ตีกัน ไก่ เอาเอาพันธุ์ไก่ตีมาเลี้ยงเลี้ยงมันใหญ่ขึ้นมามันก็ตีกันซะแล้วเดี๋ยวพี่น้องสิเห็นในคลิปดอก นอกจากนั้นก็เอา ไก่พันธุ์ไข่เนาะเอามาไข่โอ้ยืนเด้อไก่พันธุ์ไข่นี่ นะครับได้เก็บได้กินอยู่ซุมื้อ พวกกิ่งไม้เศษไม้ ต่างๆก็กองไว้ ไว้ถ้าเป็นแหล่งเชื้อเพลิง บ่ได้ซื้อแก๊สหุงต้มแล้วผมอ่ะเออประหยัดไปเด้ บักนงบักนาวมื้อนี้โอ้ยหล่นเต็มพื้นเต็มดินอยู่ ลูกเต้าเหล่าหลานมากอะอ้าวเก็บไปปันสู้กันกิน มันเหลือก็แบ่งกันไป นี่แหละครับวิถีชีวิตแบบบ้านๆเฮา ผู้ใดอยากเฮ็ดผู้ใดอยากทำอยากมีความสุข อยู่แบบสันโดษ อ่า อยู่แบบสบายสงบเงียบเรียบง่ายว่าซั่นเถาะ ก็เฮ็ดคือพ่อใหญ่ณรงค์นี่ล่ะ แต่ว่าพ่อใหญ่ณรงค์บ่ได้เฮ็ดเป็นล่ำเป็นสันดอก อืมเฮ็ดขายแล้วก็ส่งบ่เป็นท่าเนาะเออมันเอาบักพร้าวมาขายสวนผู้ใดก็มีเด้นำบ้านนอกเฮายกเว้นแต่ในเมือง ที่เพิ่นเบื่อป่าคอนกรีตเบื่อความวุ่นวายยุ่งยากอยู่กับธุรกิจ เรื่องนั้นเรื่องนี้ เอ่อมันก็เลยเฮ็ดให้เจ้าของซีเรียสเคร่งเครียดอยู่บ่เซา ตื่นขึ้นมาในสมองก็คิดแต่เรื่องเงินเรื่องงานครับ คิดเรื่องความสวยความโก้ ไปลักษณะทำนองนั้น แต่ว่าถ้าอยู่ชนบทแบบคือพ่อใหญ่ณรงค์นี่ก็แบบสำบายใจอยู่ แต่ว่าให้ใส่สำบายที่สุดก็คือปลอดหนี้ครับบ่มีหนี้ พ่อใหญ่ณรงค์นี่เรียกว่าปลอดหนี้แล้วปลดระวางเจ้าของตั้งแต่อายุ เริ่มมา ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปดมาฮอดหกสิบก็ค่อยผ่อนค่อยผันลงมา ล่ะครับก็ละมาอยู่หัวอยู่สวนนี่ล่ะ สุขภาพร่างกายเฮาก็แข็งแรงสมบูรณ์ดีสุขภาพจิตก็ดีครับ เอาอย่าลืมเด้อมื้อนี้ วันที่สามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้องอย่าลืมไปเลือกนายกอบจ.ครับเดี๋ยวสิฝากเพลง สุดท้าย ให้พี่น้องฟังและจากลากันครับขอบคุณหลายๆที่ติดตาม สวัสดีครับ
ตอนลงสมัครแวะว่าเหตุถ่ายทักกันทุกบ้าน นั่งนับลูกนับหลานวันทั้งวันไหวกันเวียนหัวตอนเย็นกระซิบโทรเรียกให้ไป กินวัว สั่งเหล้าสั่งเบียร์ทำกับแกล้มกินกันเนี่ยนัว ฝากเนื้อฝากตัวเพราะกลัวไม่ได้ คะแนน เดินไปทุกบ้านจนหมานั้นวิ่งกันให้วัง จนไม่ได้หลับไม่ได้นอนไหวจนกระทั่งลูกเล็กเด็กแดง มืออ่อนเข้าไว้เพราะหวังจะได้คะแนน แจกใบสีม่วงแล้วก็แจกใบสีแดงพอได้แล้วเที่ยวเดินแบ่งทำตัวอวดเก่งไม่เห็นหัวใคร